ครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่จุดชมวิวไฮตากแลนด์นะครับก็ตรงนี้นะครับใครที่มาที่อำเภอภูเรือนะฮะบริเวณภูเรือถ้าไม่ได้มาชมพระอาทิตย์ตกที่ไฮตากแลนด์นะครับพลาดเลยนะทุกคนตรงจุดบริเวณนี้ก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะทุกคนสวยมากตรงนี้จะเห็นวิวภูเขานะมาช่วงตอนเย็นๆแบบนี้จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยสวยมากทุกคนก็ถ่ายรูปก็กำลังดีเลยช่วงเย็นๆสัก4 โมงถึงเกือบ6 โมงเย็นนะทุกคน ตรงนี้นะครับก็มี จุดเด่นก็คือวิวภูเขานะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น จุดลานกางเต็นท์มากมายนะทุกคนเป็นของหลายที่นะครับ ตรงนี้เขากำลังสร้างนะทุกคนตรงนี้จะวิวดีมากเพราะว่า มันตรงกับ เนี่ยเลยภูเขาเลยทุกคน ถ้าสร้างเสร็จผมว่าโอเคเลย ทุกคนแล้วบริเวณข้างๆจุดชมวิวนะทุกคนจะมีร้านกาแฟด้วย สวยมากทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันนะ บรรยากาศดีมากทุกคนก็ผมสั่งโกโก้ไปแก้วนึงนะตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ บรรยากาศนะครับตอนเย็นๆ ร้านกาแฟคืออยู่สูงมาก มองจากข้างล่างลงไป อันนี้เราจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ดีเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย